หายดีแล้วก็ มาถือศีลอยู่วัดบ้างก็ได้ นะ เป็นขยมวัดสัก 2-3 วัน เราทิ้งบ้านก่อนทิ้งเป็นดีกว่าทิ้งตาย นะ ตายมันก็ต้องทิ้งบ้านเหมือนกัน นะเป็นมันก็ต้องทิ้ง เป็นนี่แหละแข็งแรงเนี่ยลองทิ้งสัก3 วัน มาถือศีล8ศีล5 8ไม่ไหวก็ศีล5ก็ได้ มา จำศีลอยู่วัดบ้าง ร่างกายมันบอกว่า คุณใกล้แล้วนะชีวิตมันไม่แน่นอนนะ ความตายมันไหนก็ไม่รู้นะ ดีมันเอาก้นลงเอาหัวมันไม่เอาหัวลง นะตกต้นไม้มันยังไม่เอาหัวลงถ้าเอาหัวลงก็ไม่ได้ ลุกแล้ว คนเราเมื่อไม่ถึงที่ตาย ยังไงก็ไม่ตาย ถ้าถึงที่ตาย อยู่ที่ไหนมันก็ตาย นะ คนถึงที่ อยู่บนไปหาหมอดูที่พิษณุโลก มีตำนานเรื่องเล่า ไปดูหมอหมอบอกว่าจะโดนรถชนตาย ไอ้นี่ก็หัวเราะบอก หมอทำนายผิดแล้ว หมอบอกวันนี้เลยนะวันเนี้ยวันที่เท่านี้นี่ไม่เกินวันเนี้ย ตายแน่รถชนตายอุบัติเหตุ เพราะว่าหมอทายผิดแล้ว เขาไปอยู่แพ หน้าวัดพุทธชินราช อยู่แพ รถที่ไหนมันจะมาชน นะยังไงรถก็ไม่ชนแน่นอน เพราะอยู่แพใช่ไหม ปรากฏว่าแพมันอยู่ใต้สะพาน ข้างสะพานรถมันยังไงรู้มันแหกโค้งมามันตกสะพาน ชน ตกสะพานไปใส่แพ ตายเพราะรถชนจริงๆ อีกคนหนึ่งไปซื้อหวยหมอบอกว่าไม่มีดวงทางหวย บอกหมอทายผิดแล้ว ซื้อมันทุกเลขเลย ซื้อมันทุกเลข มีเลขเดียวที่มันไม่มี เลขอะไรไม่รู้ มีใบเดียวที่มันไม่มี ไอ้ใบนั้นไม่ถูก ไอ้ที่ใบที่ไม่ซื้อซื้อไม่ได้นะไม่ถูกถูกออกมันออกไอ้ที่ซื้อมาไม่ออกเลย เนี่ย คน เพราะฉะนั้นคนเรามันจึงไม่แน่นอน ถ้าเชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อผลของความดีงาม กรรมที่ ทำร้ายตัวเองเนี่ย อันดับแรกคือ 'มโนกรรม' ใจมันคิดก่อน มันคิดไม่ดี มันจึงพูดไม่ดี เมื่อพูดไม่ดีคิดไม่ดี มันก็จึงทำไม่ดี นะ มนุษย์เนี่ย ชอบฟัง อะไร ชอบฟังสิ่งที่ไม่ดี นะ ถ้าออกหนังสือมาว่าหนังสือเรื่องดีไม่มีคนซื้อ ถ้าหนังสือเรื่องไม่ดี คนจะซื้อกันเยอะเลย นะนินทากันนินทา หนังสือนินทานี่โอ้ขายดี นะ คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นงั้นขายดี รายการทีวีถ้ามีวิจารณ์คนนั้นคนนี้ วิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์ดาราวิจารณ์คนนู้นคนนี้ คนดูเยอะ นะ รายการทำดีรายการธรรมะนี่ ไปตีสามตีสี่ตีห้า เนี่ยไปให้เทวดาดู ออกให้เทวดาดู ศีลธรรมมันจึงต่ำทรามเสื่อมโทรมลงทุกวัน คนจึงไม่ฟังความจริง คนเราจึงฟังแต่ความเท็จ จึงฟังแต่สิ่งที่ไม่ดีและเงี่ยหูฟังแต่สิ่งไม่ดี คอยฟังแต่ความไม่ดี ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะ บ้านเรายังมีอยู่มีกินนะ ไปดูสิ เมื่อวันสองวันประเทศลิเบียเขื่อนแตกตอนนอนด้วยนะ มันไม่รู้ตัวด้วย ตีสี่ตีห้าเนี่ยโยมคิดดูเถอะ มันเป็นเวลาคนหลับ มาไม่รู้ตัว เบื้องต้นนี่ตายไป 5,000 กว่าคน สาบสูญนี่เป็นหมื่นคน หลายประเทศทั้งเวียดนามทั้ง ฮ่องกงก็ น้ำถล่ม ฝนตกหนักน้ำท่วมใหญ่ในรอบ100 ปีเลย แต่ละประเทศนะแผ่นดินไหวมา คนตายเป็นพันๆคน โลกมันจะชักจะไม่น่าอยู่ขึ้นทุกวันทุกวัน นั้นเราลองสร้างความดีนะ โลกมันไม่น่าอยู่แล้วทำให้มันไม่น่าอยู่ซ้ำไปอีกก็คือว่า ผิดศีลผิดธรรม ทำผิดศีลผิดธรรมอีกคิดไม่ดี พูดไม่ดีทำไม่ดี ยิ่งกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยยิ่งกับครูบาอาจารย์ก็ดี นะ กับพ่อแม่ก็ดี ยิ่งเป็นบาปใหญ่ นะ บางคนไปวิจารณ์ หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ บาปใหญ่ ไปตำหนิ ไปทะเลาะเถียงกับคุณพ่อคุณแม่นะบาปใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องเคารพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์คุณบิดามารดา เนี่ยเป็นพื้นฐานของมนุษย์ ที่จะมีความเจริญไม่มีความเสื่อม ทุกวันนี้อาตมาเดินผ่านรูปครูบาอาจารย์ถ้า พอไหว้ได้ก็จะยกมือไหว้ท่าน นะ หลวงปู่ท่านเจ้าคุณนอนเห็นที่ไหนก็ซึ้งในหัวใจ ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ทั้งหลายนะ เห็นแล้วมันซึ้งในใจ ท่านสืบทอดศาสนามาถึงพวกเรา สืบทอดคำสอนมาถึงพวกเรา เราได้สวดมนต์ไหว้พระก็เพราะท่านเหล่านั้น สืบทอดมา นั้นเราก็ต้องรักษา สิ่งที่ดีงามนี้ไว้อย่าให้เสื่อมไป ช่วยประคับประคองให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้น ถ้าเราไม่ประคับประคองไว้ สิ่งที่ได้มาก็คือความเสื่อม แล้วใครเป็นคนเสื่อมตัวเรานี่แหละเสื่อมก่อน เราเนี่ยเสื่อมก่อนเลย นะ เสื่อมก่อนคนอื่น นั้นเราอยู่ใกล้วัดมาวัดจงเอาแต่สิ่งที่ดี มาอยู่กับดอกไม้ มาอยู่กับสวนดอกไม้ ทำไม บางคนอยู่ใกล้สวนดอกไม้แต่ ทำไมไปเก็บขี้มาดม นะ นั้นเราต้องเอาดอกไม้มาดม นะ เอาแต่สิ่งดีมาดม เอาความหอมมันก็ความชื่นใจมันก็เกิดขึ้น ถ้าเราเอาแต่สิ่งไม่ดีมาดมมา พิจารณา เราก็ได้แต่สิ่งไม่ดี โลกนี้ มองให้สวยงามมันก็สวยงาม โลกนี้มองให้มันมีทุกข์มันก็ทุกข์ พระพุทธเจ้ามองดูโลกนี้ มองด้วย สัจธรรม โลกนี้มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากสิ่งนี้ไม่มีอะไรเลย ครูบาตัน ไปงานหลวงปู่อิน วัดฟ้าหลังวัดทุ่งปุย หลวงปู่อินท่านมรณภาพ ครูบาบุญปันนั่งรถเข็นไป90กว่าจะ100แล้ว หลวงปู่ทอง อยู่เชียงใหม่เจอ ก็ทักทายกันว่า โอ้ครูบาสบายดีไหม ครูบาบอกโอ้ยท่านนี่พูดไม่ถูก ไม่ถูกยังไง ถ้าสบายดีมันจะมานั่งรถเข็นหรือ สังขารนี้ไม่มีคำว่าสบาย มีแต่คำว่าทุกข์ โอ้หลวงปู่ทองบอกแม่ครูบาพูดดีพูดดีเข้าไปกราบไปกอดเลย นะ บอกโอ้ครูบาพูดดี สังขารนี้มันไม่มีความสุขเลย มันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น ครูบาตันนี่จารไปตอนอายุ90กว่า ท่านนั่งสมาธิทั้งคืน โอ้อายุ90บอกช่วงนี้ครูบาบอกได้นอน กลางคืนก็จุดไฟเล่นทั้งคืนหรอก ปรากฏเลาะฟันก็ไม่มีหัวเราะ บอกขอฟังเทศหน่อยท่านก็ดึงหนังอาตมา ดึงก็ไม่ขึ้นเพราะหนังมันตึงอยู่ยังเป็นหนุ่มอยู่ แล้วท่านก็มาดึงหนังท่านยืดยืดท่านก็หัวเราะ คล้ายๆว่านี่ดูนี่ดูนี่ นะ แล้วท่านเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนอยู่กับครูบาอาจารย์นี่ ถือบาตร เวลาภาวนาท่านให้ยืนถือบาตรอยู่ในป่าช้า ยืนภาวนา พอง่วงมามือบาตรหล่นเป้งอาจารย์เดินมาแล้วมาดูแล้ว ดุใส่ อาจารย์ก็ไม่นอนลูกศิษย์ก็ไม่นอน ให้ถือบาตร โบราณนั้นมีวิธีภาวนาแปลกๆดี นะ ท่านเคารพครูบาอาจารย์ ลาออกจากทุกตำแหน่งแล้วไปอยู่ป่าช้า นะ ม่อนปู่อินเป็นเนินเล็กๆนะ อยู่ภาวนาเป็นที่สถานที่สุดท้ายก่อนมรณภาพของท่าน นั้นพวกเราทั้งหลายเราก็ต้องมีที่สุดท้ายก่อนที่เราจะละโลกนี้ไป ก็คือ ภาวนานี่แหละเป็นงานสุดท้าย งานสวนงานไร่ งานอะไรมันไม่สำคัญหรอกมันไม่เท่างานภาวนา นะ ญาติอาตมาเนี่ยไปได้เป็นเขยลูกศิษย์หลวงปู่ทอง หลวงปู่ทองท่าน ชื่ออะไร อยู่วัดพระธาตุแต่ที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นวิปัสสนาจารย์ใหญ่ พ่อตาเนี่ยตีสี่ออกมาเดินจงกรม ทุกวันตีสี่ออกมาเดินจงกรม จนวันหนึ่ง ลูกเขย ตอนเย็นลูกเขยมาเรียกลูกเขยมาลูบหัวสอนวิธีครองเรือน ว่าอยู่ครองเรือนต้องประพฤติตัวยังไง นะต้องทำตัวยังไง สอนเสร็จเช้ามาตีสี่เดินจงกรม ตีห้าสิ้นชีวิตแล้วตายแล้ว เดินจงกรมแล้วก็ฟุบไปตายอยู่ข้างทางนั่น เนี่ย ไปแบบผู้มีธรรม นะผู้มีธรรมะ มีไร่มีนาเป็น 200-300 ไร่มีโรงสีมีอะไร สุดท้ายก็ งานสุดท้ายก็คือภาวนา นั้นเราต้องทำงานของเราคือภาวนา ไม่ต้องรอว่าให้สุดท้ายเราทำทั้งที่ยังมีชีวิตยังแข็งแรงอยู่เนี่ย ถ้าถึงวันนั้นมันจะเดินไม่ไหวนะ มันเจ็บมันป่วยแล้วมันจะทำอะไรไม่ไหว นั้นขึ้นชื่อว่าบุญจงรีบทำ ขึ้นชื่อว่าภาวนาจงหมั่นทำใจเราจะได้พ้นจากทุกข์ในโลกนี้ นะทุกวันนี้มันก็ทุกข์พอแรงอยู่แล้ว มันทุกข์มากอยู่แล้ว แต่เราไม่เห็นมัน จริงๆเราทุกข์มากนะ แต่เราก็ยังแบกทุกข์เพิ่มทุกข์อีก ทำไมไม่เอาทุกข์ออกจากใจ ทุกวันนี้อาตมาต้องเข้าเจดีย์อดหลับอดนอนทั้งคืน ก็เพราะว่าเอาทุกข์ออกจากใจนั่นเอง นะ ถ้าเรายังไม่บรรลุธรรมตราบใด จะหยุดความเพียรเป็นไม่มี จำไว้นะถ้ายังไม่บรรลุธรรมตราบใด ยังไม่พ้นทุกข์เป็นพระอรหันต์ตราบใด ที่จะหยุดความภาคเพียร ของสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้หวังความพ้นทุกข์เป็นไม่มี พวกเราเหมือนกันถ้ายังไม่ได้โสดาบัน ยังได้บรรลุธรรมอย่าหยุดความภาคเพียร นะ เอาแต่สิ่งที่ดีเข้าสิ่งที่ไม่ดีเอาออกไปเอาออกไป นะต่อไปตั้งใจรับพรนะ